สวัสดีครับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Monday Motivation by Action คูณสองครับ และผมสองภาสกรวิยวนะ เป็น Action Coach ในเมืองไทยนะครับทำ training เกี่ยวกับเรื่องของการลงมือทำนะครับ เปลี่ยนนักฝันให้เป็นนักลงมือทำนั่นเองนะครับ และนี่เป็นรายการใหม่นะครับ เป็นรายการ Monday Motivation เรียกว่ามา motivate กันในทุกๆวันจันทร์ตอน เจ็ดโมงเช้าแบบนี้ให้ท่านมีไฟมีแรงแล้วออกไปลุยงานไปสู้กับอุปสรรคแล้วก็ได้ผลลัพธ์ในชีวิตท่านกลับมา พลเอ่อต้องบอกว่ารายการนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่ฟิลนะครับ พี่ฟิลเอ่อปรัชญาอรเอกนะครับ เป็นนักข่าวแล้วก็เป็นพิธีกรนะครับ หน้าตาดีเลยทีเดียวนะครับ อยู่ที่ช่องเนชั่นเป็นต้องบอกว่าเราเคารพรักกันเป็นพี่ชายน้องชายด้วยกันเลย พี่ฟิลเนี่ยพอดีว่าผมมี มีโอกาสนะครับ พี่ฟิลได้เชิญผมไปที่เอ่อเนชั่นนะครับ ไปออกรายการกับพี่ฟิลอยู่ประมาณสองครั้งนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้คุยกัน พี่ฟิลก็บอกว่า เฮ้ยสอง ทำไมมันไม่มีรายการที่แบบว่ามา motivate กันแบบแทนที่จะฟังเพลงอ่ะ เออ มาฟังรายการที่มัน motivate ในตอนเช้าวันจันทร์ที่แบบอ๋อคนกำลังหมดแรงเหนื่อยขี้เกียจไปทำงานไม่อยากทำงาน เฮ้ยขอไฟขอพลังหน่อย อะไรประมาณนี้ก็แบบ เฮ้ยพี่ฟิลแล้วคนจะฟังในทุกๆสัปดาห์จะดีไหมเขาจะเบื่อไหมพี่ฟิลบอกว่าเฮ้ยไม่เลยสอง เพราะว่าอะไร เพราะว่าการ motivate มันเหมือนการอาบน้ำยังไงพี่ การ motivate เหมือนการอาบน้ำเพราะว่าถ้าเราไม่อาบน้ำทุกวันแล้วก็สกปรกถูกไหมดังนั้นเหมือนกัน ถ้าเราไม่ motivate เราอยู่ตลอดเวลาเนี่ย อย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งหรือยิ่งทุกๆวันได้ยิ่งดีเนี่ย ร่างกายเรามันก็จะเหนื่อยมันจะล้าดังนั้น motivate มันเหมือนการอาบน้ำมันต้องทำอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของรายการ Monday Motivation by Action คูณสองขึ้นมา รายการเราก็เป็นช่องทางใหม่สำหรับคนที่ติดตามผลงานของผมอยู่แล้ว ดังนั้นวันนี้เนี่ยก็ทุกวันจันทร์ เจ็ดโมงเช้าเรามาจัดกันเลยแบบนี้เต็มๆ ความน่าสนใจของรายการนี้ก็คืออะไร คือเป็นรายการสด คำว่าสดคือไม่ใช่แบบว่าสดออกจากห้องส่งนะครับ คำว่าสดหมายความว่าเป็นการอัดรายการแบบรวดเดียวจบไม่มีการตัดต่อ เหตุผลเพราะอะไร ไม่ใช่ production เราไม่ดี แต่เป็นเพราะผมทำไม่เป็น แต่อยากให้ผลงานมันออกมาก่อน ดังนั้น เอาเลย จัดเต็มเลยดีกว่า ผมว่ามันมันสดดีอะแล้วมันก็มีพูดผิดพูดถูกก็ ก็ เออ ก็ตามนั้นแหละ อ่ะ ทีนี้รายการของเราก็จะแบ่งมาเป็นสักประมาณสองช่วงนะครับ ช่วงแรกก็จะเป็นเนื้อหาดีๆ เป็นคอนเทนต์ดีๆที่ผมจะเอามาให้เพื่อให้ท่านมีไฟในทุกวันจันทร์ ช่วงที่สองนะครับ ก็จะเป็นช่วงของคำโดนคน จะเอาคำคมของบุคคลในประเทศและระดับโลกเอามาแบ่งปันกัน แล้วทำให้ท่านมีไฟในวันจันทร์แล้วก็ทั้งอาทิตย์เลยนะครับ ดังนั้นเรามาเริ่มกันเลยในช่วงแรกนี้ครับ ช่วงแรกวันนี้เนี่ยผมก็อยากจะเอาเนื้อหาอันนึงมาแบ่งปัน คือ no more five minutes no more five minutes หมายความว่า ไม่เอาแล้วอ่ะไอแบบขออีกห้านาทีเคยเจอไหมเข้าใจไหมคือคือผมก็ไม่รู้นะว่าไอ้คำนี้ใครเป็นคนเริ่มต้นนะแต่ตั้งแต่ผมตอนเด็กๆเนี่ยผมก็เคยได้ยินคำนี้มาตั้งนานละอ่าอีกห้านาทีอ่าอีกห้านาทีอีกห้านาทีคือเฮ้ยทำไมมันต้องอีกห้านาทีแล้วมันก็ใช้กันเต็มไปหมดเลยนะอีกห้านาทีเนี่ยเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเอออีกห้านาทีอะไรเงี้ย แล้วพอผมโตขึ้นเนี่ยผมก็ดัน มีอะไรแบบนี้ติดตัวมาด้วยเฉยๆเลยโดยไม่รู้ตัวเลยแต่ก่อนเวลาแม่ผมจะปลุกผมขึ้นมาเนี่ยผมก็จะติดมาละอีกห้านาทีอีกห้านาทีเวลาใครจะชวนมาเนี่ยเอออีกห้านาทีอีกห้านาทีอีกแป๊บหนึ่งจนผมไม่รู้ตอนหลังว่าคุณรู้ไหมว่าถ้าวันนี้เนี่ยคุณกำลังมีไออาการอีกห้านาทีอยู่แบบเนี้ย อ้าวสายเข้านะครับทำไมไม่ตัดสายโอ้เอมมี่นะครับโทรมาทำไมเดี๋ยวจัดรายการก่อนกลับมาต่อถ้าขอโทษทีฮะโอ้โหดีเจมือใหม่นะครับผมนะครับดีเจไม่เก่งนะฮะ <laughs> โอเคถ้าวันนี้เนี่ย คุณยังมีไออีกห้านาทีเนี่ยอยู่กับชีวิตคุณมันเป็นนิสัยหรือว่าเรียกว่าเป็นหลักฐานที่กำลังบ่งบอกว่าคุณเนี่ยกำลังมีนิสัยของการผัดวันประกันพรุ่ง และถ้าคุณปล่อยให้มันมีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะผลเสียมันยิ่งร้ายแรงมากคุณลองคิดดูดิแบบอีกห้านาทีอีกห้านาทีแต่คำถามคือมันห้านาทีจริงป่ะ ยกตัวอย่างเช่น เคยเจอไหมเวลาเราจะตื่นนอนเงี้ยแล้วคนที่จะอีกห้านาทีมันห้านาทีครั้งเดียวป่ะมันห้านาทีใช่ป่ะแล้วก็อีกห้านาทีอีกห้านาทีอีกห้านาทีรู้สึกตัวทีโอ้โหเฟดเฟ่ห้าสิบนาทีแล้วเป็นไงเอ้าตื่นสายโอ้ไปทำงานสายแล้วก็ออกไปโอ้ทำไมรถมันติดอย่างนี้ทำไมมันหงุดหงิดอย่างนี้เฮ้ยก็มันเริ่มตั้งแต่อีกห้านาทีเนี่ยแหละแต่สิ่งที่มันร้ายกว่านั้นคือว่าคุณลองคิดดูถ้าคุณเริ่มต้นวันด้วยคำว่าอีกห้านาทีอ่ะคุณเริ่มต้นวันด้วยการที่คุณไม่กระฉับกระเฉงไม่ตื่นเต้นแน่นอนมันมันวันของคุณมันก็แย่แล้วถ้าเกิดคุณปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ทั้งวันชีวิตคุณมันก็จะแบบเรื่อยๆไปแบบนี้เพราะคุณจะทำอะไรก็มันจะเริ่มกลายพันธุ์นะอีกห้านาทีเดี๋ยวแป๊บนึงขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงไปเรื่อยๆคุณรู้ป่าวว่าถ้าคุณเสียเวลาเอาแค่วันละห้านาทีอ่ะสิบวันน่ะห้าสิบนาทีแล้วนะสิบวันนี่ชั่วโมงนึงแล้วนะเดือนนึงอ่ะคุณหายไปแล้วประมาณเกือบสามชั่วโมงนะ เดือนหนึ่งสิบสองเดือนปีหนึ่งคุณคูณดูเท่าไหร่ล่ะสิบสอง สอง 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 ยี่สิบสอง สาม สามสิบหก สามสิบหกชั่วโมงเป็นวัน หายไปเป็นวันกับไอ้แค่อีกห้านาทีอ่ะสู้คุณเอาเวลาอีกห้านาทีไปลงมือทำดีกว่าแล้วผมบอกเลยถ้าคุณกำลังทำงานถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการอีกห้านาทีเนี่ยแหละมันจะส่งผลต่อการที่ทำให้คุณไม่ทำงานส่งลูกค้าอย่างตรงเวลาถ้าคุณเป็นพนักงานประจำอีกห้านาทีเนี่ยแหละที่มันจะเป็นตัวชี้วัดเลยว่าคุณมันไม่ตื่นเต้นไม่ alert แล้วคุณก็มีงานล่าช้าสู้ไอ้คนที่เขาแบบลงมือทำทันทีไม่ได้มีผลต่อรายรับของคุณมีผลเยอะแยะแค่คำว่าอีกห้านาทีอ่ะมีผลต่อชีวิตคุณทั้งชีวิตห้านาทีจะกลายเป็นห้าชั่วโมงกลายเป็นห้าวันห้าเดือนห้าปีดังนั้นวันนี้เนี่ยเรามาเลิกกันดีกว่าเลิกยังไง ถ้าคุณไม่อยากเป็นคน อีกห้านาที ผมบอกเลยว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าตัวว่าคุณกำลังอีกห้านาทีแล้วเนี่ย ให้คุณเปลี่ยนเป็น ลงมือทำทันที โอเคมันอาจจะฝืนหน่อยนะคุณเริ่มตอนแรกเนี่ยเฮ้ยอีกห้านาทีเว้ยแล้วพอคุณรู้ตัวเฮ้ยไม่ได้เว้ยฉันต้องหยุดเว้ยฉันไม่เอาไม่ห้านาทีละลุกไปทำเดี๋ยวนั้นเลยอะไรที่คุณกำลังจะต้องทำอ่ะไปทำมันเดี๋ยวนั้นเลยเฮ้ยลงมือทำเดี๋ยวนี้ อีกห้านาทีเป็นลงมือทำทันทีอีกห้านาทีเป็นลงมือทำทันทีช่วงแรกอาจจะยากหน่อยนะ ช่วงแรกคุณอาจจะอีกห้านาทีอีกห้านาทีอีกห้านาทีเอ้ยนึกขึ้นได้เว้ยไม่เอาละกูลงมือทำทันที แต่ช่วงแรกๆเนี่ยแหละถ้าคุณเอาชนะไปได้เนี่ยมันเหมือนเข็นรถเลยเวลาที่คุณเข็นรถใช่ไหมช่วงที่หนักที่สุดเนี่ยคือช่วงแรก มันเป็นช่วงแรกแต่พอรถมันไหลล้อมันหมุนแล้วเนี่ยมันเกิดโมเมนตัมแล้วทีเนี้ยคุณจะเอาชนะนิสัยตรงตรงเนี้ยของคุณได้มันจะพลิ้วและทีเนี้ยคุณสบายเลยดังนั้นอีกห้านาทีอย่าให้มันเป็นภาระกับตัวคุณ เลิกเถอะครับจะได้ไม่เป็นภาระกับลูกหลานเพราะว่าถ้าคุณเป็นแน่นอนมันจะส่งผลถึงลูกคุณครอบครัวคุณคนรอบตัวคุณอาจจะเป็นไปด้วยดังนั้นเลิกเลยดีกว่าไอ้อีกห้านาทีเนี่ยเรามารณรงค์มันกันดีกว่าว่าไม่ให้มันมีละไอ้อีกห้านาที no more five minutes Thailand ให้สังคมในประเทศนี้เปลี่ยนไปไม่ต้องมีคนอีกห้านาทีแล้วแล้วคุณลองคิดดูโหถ้าเกิดทุกคนเนี่ยเป็นคนแบบตื่นเต้นเร้าใจกระฉับกระเฉงทำงานแบบตลอดเวลาไม่ต้องไม่มีใครที่แบบเดี๋ยวค่อยทำไม่มีใครผัดวันประกันพรุ่งไม่มีใครแบบมานั่งแบบโอ้โหรออารมณ์อะไรเงี้ยนึกออกป่ะเพราะไม่มีแค่อีกห้านาทีคุณคิดดูดิเปลี่ยนแปลงไปแค่ห้านาทีอ่ะ แต่สังคมจะเปลี่ยนแปลงขนาดไหนชีวิตจะเปลี่ยนแปลงขนาดไหนประเทศชาติจะเปลี่ยนแปลงขนาดไหนผมว่ามันน่าตื่นเต้นมากนะดังนั้นวันนี้ครับเพื่อให้มันเกิดสิ่งนี้ขึ้นผมขอ challenge คุณนี่นะ เหมือนกระแสที่เคยมีมาเลยคือขอท้าเลยดีกว่าเพราะว่าอะไรวันนี้คนเราทำเงียบๆเนี่ยบอกตัวเองบางครั้งเนี่ยมันไม่มีแรงกดดันใช่ไหมจากสังคมรอบข้างดังนั้นวันนี้เนี่ยไม่ว่าคุณเป็นอาการอะไรอยู่ที่ชอบจะอีกห้านาทีผมขอท้าคุณนะ ให้คุณ เอาเลยไอ้ทำ อะไรก็ได้แล้วบอกตัวเองว่าโอเคมา อีกห้านาทีใช่ไหมมาฉันจะเอาชนะแกเรื่องไหนก็ได้ที่คุณจะอีกห้านาทีเนี่ยแหละ พอคุณทำได้แล้วเนี่ยคุณโพสต์เอาไว้ใน Facebook นะคุณโพสต์เอาไว้ใน Facebook แล้วก็ บอกว่าฉันเป็นคนลงมือทำทันทีแล้วอะไรก็ตามสมมุติเช่นอย่างผมอย่างเงี้ย อ่ะสมมุติว่าผมเป็นคนตื่นสายนะสมมุติว่าผมเป็นคนตื่นสายวันนี้เนี่ยผมจะตื่นสายแล้วแล้วผมก็โอเคผมโนมเออผมมาละห้านาทีอีกห้านาทีใช่ไหมผมก็บอกตัวเองว่าเฮ้ยไม่เอาละฉันไม่อีกห้านาทีฉันลงมือทำทันทีแล้วผมก็ตื่นขึ้นมาละทีเนี้ยผมก็ไปโพสต์ใน Facebook เลยโอ้โหวันนี้เอาชนะตัวเองได้วันที่หนึ่ง day one ก่อนนะ day one ตื่นแบบทันทีไม่มีอาการอีกห้านาทีเออแล้วก็ hashtag ไปเลย no more five minutes Thailand นะครับ hashtag no more five minutes Thailand แล้วก็แท็กชื่อเพื่อนของคุณด้วยว่าเฮ้ยมึงทำได้เปล่าอะไรที่มึงแบบว่าเดี๋ยวค่อยทำอะไรที่แบบว่าอีกห้านาทีกูท้ามึงต่อเลยแล้วให้มันทำติดต่อกันนะ สามสิบ วัน ย้ำนะครับว่า สามสิบ วันเพื่อให้เปลี่ยนนิสัย จริงๆเนี่ยถ้าตามตามหนังสือที่เขาบอกว่าโอเคเรื่องของการเปลี่ยนนิสัยเนี่ยมันก็ใช้อยู่ที่ประมาณแค่เอ่ออาจจะยี่สิบเอ็ดวันอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่ว่าเพื่อ ให้ มันเร้าใจให้มันแบบว่ายิ่งฝังรากฝังรากลึกแห่งการเปลี่ยนนิสัยนะครับก็เปลี่ยนไปเลยก็เอาให้มันเป็นสามสิบวัน day วันเป็นไง day ทูเป็นไง day ทรีเป็นยังไงแล้ว challenge กับเพื่อนๆของคุณนะครับถ้าใครไม่ทำหรือตัวคุณไม่ทำเนี่ยจะได้มีคนหลายๆคนเข้ามาถล่มคุณใน Facebook ว่าโหไม่เห็นจะทำได้เลยปากดีนี่หว่านึกว่าแน่จริงอะไรประมาณอย่างนี้นะครับก็อย่าลืมเรื่องอะไรที่คุณทำได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เอามาเขียนเอาไว้นะครับว่าเนี่ยวันนี้ฉันกำลังทำนี่อยู่ฉันลงมือทำทันทีฉันนอนไม่ตื่นสายที่ฉันเคยบอกจะออกกำลังกายฉันไม่แบบว่าโอเคเดี๋ยวก่อน หรือว่ามีข้ออ้างอยู่เรื่อยให้ให้ไม่ลงมือทำแต่ว่าตอนนี้เนี่ยฉันทำได้แล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับก็ hashtag no more five minutes Thailand นะครับ แล้วก็อย่าลืมแท็กเพื่อนของคุณนะซ้ำอีกครั้งนะ no more five minutes Thailand แท็กเพื่อนของคุณแล้วเราจะได้มามันด้วยกันเปลี่ยนสังคมให้เป็นสังคมแห่งนักลงมือทำด้วยกันเพราะว่ายุคนี้เนี่ยนักฝันเยอะเกินไปแล้วเราต้องให้มาเป็นนักลงมือทำกันบ้างนะครับทำไมผมพูดชื่อนักฝันกับนักลงมือทำบ่อยเพราะว่าหนังสือนะครับของผมนะครับก็ใกล้จะออกแล้วน่าจะประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ต้นเดือนมีนาก็น่าจะออกแล้วนะครับกับหนังสือที่ชื่อว่า Action คูณสองเปลี่ยนนักฝันเป็นนักลงมือทำนะครับก็เตรียมตัวนะครับสำหรับนักอ่านทั้งหลายครับก็ขอฝากผลงานของผมเอาไว้ด้วยนะครับก็สำหรับช่วงแรกนะครับเวลาของเราหมดลงแล้วนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเรากลับมาช่วงต่อไปนะครับกลับมาช่วงต่อไปนะครับช่วงที่จะเอาคำคนคำคมดีๆนะครับจากทั้งในประเทศแล้วก็ของต่างประเทศมาแบ่งปันกันนะครับ ชื่อว่าช่วงคำโดนคนเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ เป็นช่วงที่ชื่อว่าคำโดนคนนะครับเป็นช่วงที่เราจะไปเอาคำโดนโดนของคนทั้งในประเทศและระดับโลกนะครับมาแบ่งปันให้ฟังโอ้ใครตั้งชื่อช่วงรายการครับเนี่ยทำไมมันเรียกยากนี่ตั้งเองนะครับงงเองโอเควันนี้นะครับเราไปเอาคำพูดโดนๆมาคนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นศิลปินระดับชาติที่สร้างผลงานระดับโลกนะครับวาทะแรงนะครับซึ่งสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนมามากมายหลายคนรวมถึงตัวผมเองด้วยมีช่วงหนึ่งเนี่ยดูคลิปของอาจารย์คนนี้ตลอดเวลาแน่นอนครับเจ้าของผลงานที่จับต้องได้อย่างชัดเจนและสร้างชื่อเสียงอย่างมากที่เชียงรายนะครับวัดร่องขุ่นนะครับวัดขาวครับเป็นใครไปไม่ได้ครับอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ครับและวันนี้อาจารย์เฉลิมชัยก็ไม่ได้อยู่ในสายกับเรานะ <laughs> แต่ว่าผมเอาโค้ดของเขาของอาจารย์เฉลิมชัยมาด้วยนะครับบางคนก็เรียกโค้ดบางคนก็เรียกโค้ดนะครับผมก็เลยไม่รู้จะเรียกยังไงครับเอาเป็นคำโดนคนแล้วกันครับก็ วันนี้นี่คำพูดนี้โดนมากนะครับใครที่ต้องการจะปลุกไฟในวันนี้เนี่ยเอาช่วงนี้ไปฟังเอาคำนี้ไปฟังเลยเอาไปโพสต์ใน Facebook เอาไปบอกเพื่อนที่ทำงานเลยคำนี้พูดง่ายๆอย่างนี้ครับ อาจารย์พูดว่า ทุกอาชีพไม่มีไส้แห้ง ที่มึงไส้แห้งมึงกระจอกโอ้โหเจอประโยคแรกไปมันโดนมากแต่ประโยคที่โดนสุดๆคือ มันอยู่ที่ใจมึงใจมึงสูงมึงก็รอดใจมึงกระจอกมึงก็จน โอ้โหอันนี้เป็นคำพูดของอาจารย์นะครับผมแค่ต้องใส่ฟีลลิ่งเข้าไปเพราะว่าตามบทคำพูดนี้แต่ตรงตัวเลยครับใจมึงสูงมึงก็รอดใจมึงกระจอกมึงก็จนวันนี้เนี่ยทุกๆคนมีอุปสรรคเหมือนกันทุกๆคนมีปัญหาในชีวิตเหมือนกันไม่ได้มีใครสักคนที่เกิดมาแล้วชีวิตเป็นแบบว่าเจ้าหญิงเป็นอะไรอย่างนี้เลยตั้งแต่เกิดทุกๆคนก็มีอุปสรรคของตัวเองอยู่แล้วคือคือถ้าใครจะเกิดมาแล้วชีวิตดีเลยก็ยินดีด้วยครับแต่ว่าไม่มากก็น้อยทุกๆคนล้วนแล้วแต่มีปัญหาของแต่ละคนอยู่ที่ คุณจะเอาชนะมันยังไงถ้าใจคุณมันแกร่งมากพอมันอึดมากพอใจมันสู้มากพออุปสรรคมาแค่ไหนคุณก็เอาชนะมันได้เพราะจิตใจคุณมันใหญ่กว่าอุปสรรคแต่ถ้าเกิดว่าจิตใจคุณมันอ่อนแอกว่าอุปสรรคแน่นอนครับอุปสรรคมันจะย่ำยีคุณและทำให้คุณไปไม่ถึงฝันนั่นเองดังนั้นฝากไว้กับคำนี้ของอาจารย์อีกทีครับทุกอาชีพไม่มีไส้แห้งที่มึงไส้แห้งเพราะมึงกระจอกมันอยู่ที่ใจมึงใจมึงสูงมึงก็รอดใจมึงกระจอกมึงก็จนนะครับสำหรับใครที่ชอบติดตามผลงานหรือว่าสร้างแรงบันดาลใจก็สามารถไปหาติดตามผลงานของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ได้แล้วผมก็ว่าศิลปะเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยืนยงคงกระพันมากแล้วก็ทำให้ มันมีจิตวิญญาณอยู่ในนั้นนะครับไปเสพดูผมว่าดีนะช่วงนี้ผมก็เสพศิลปะค่อนข้างเยอะนะครับของโดยเฉพาะของอาจารย์ถวัลย์ดัชนีนะครับอันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวมากแล้วเดี๋ยวเอาไว้จะเอามาแชร์อีกนะครับก็เรียบร้อยครับสำหรับรายการ Monday Motivation ครับเชื่อว่าหลายๆคนคงจะได้ประโยชน์นะครับแล้วก็ทำให้มีไฟในการไปทำงานทำไปเลยครับลุยเลยครับเต็มที่ครับปลุกไฟด้วยกันครับเหมือน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรปลุกไฟเอ่ออย่างตอนต้นรายการผมบอกใช่ไหมเอ่อถ้าเราไม่อาบน้ำเราก็สกปรกใช่ไหมดังนั้นรายการนี้เหมือนกันเราจะปลุกไฟให้คุณทุกวันจันทร์ เจ็ดโมงเช้านะครับแต่สำหรับท่านที่ต้องการที่จะฟังหัวข้ออะไรก็ช่วยผมหน่อยนะครับก็ส่งส่งมานะครับที่ เอ่อติดต่อมาดังนี้นะครับคือถ้าท่านอยากจะฟังหัวข้ออะไรอยากจะคุยอะไรกันนะครับก็ดีเจมีคนเดียวนะครับคนอัดก็มีคนเดียวนะครับทำอยู่คนเดียวนะครับก็ส่งมานะครับที่ ไลน์ นะครับ ไลน์ แอดนะครับก็พิมพ์ at sign นะครับพิมพ์ at sign ก่อนแล้วก็ action คูณสองครับก็แอดมาได้เลยแล้วก็ส่งมาได้เลยอีกครั้งนะครับ ไลน์ แอดนะครับก็ at sign action action คูณสองนะครับส่วน ไอ จี ก็เหมือนกันครับ action คูณสองนะครับเว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท action คูณสองโอ้โหคนอะไร action ขนาดนี้นะครับแต่ Facebook นะครับเป็นชื่อเก่ายังเปลี่ยนไม่ได้ครับตอนนี้ก็เป็นสอง underscore mpp นะครับ S O สอง underscore mpp นะครับ S O N G underscore M P P อีกครั้งนะครับ S Singapore O N Norway G underscore M Malaysia P Poland แล้วก็ P Poland นะครับสอง underscore เอ็ม พี พี ใครอยากพูดอยากคุยเรื่องอะไรหัวข้อเรื่องอะไรหรือปลุกไฟอะไรมีไอเดียอะไรดีๆ โยนมาหน่อย แล้วเดี๋ยวเราเอามาคุยกันนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่าง Mirage Audio นะครับที่ให้หูฟังอันนี้มานะครับในการเอามาอัดเสียงดีๆแบบนี้นะครับต้องบอกเลยว่าที่ Mirage เนี่ยสุดยอดมากโชว์รูมอยู่ที่ศรีนครินทร์ใครยังไม่เคยไปไปเถอะครับเพราะว่าที่นั่นเนี่ยให้มากกว่าเครื่องเสียงนะครับมันเป็นเทคโนโลยีมันเป็นความรู้ที่เจ๋งมากเลยวันนั้นผมไปโอ้โหนี่เครื่องเสียงระดับนี้เลยเหรอเนี่ยดังนั้นนะครับไม่ว่าจะในรถหรือในบ้านนะครับเป็นความสุขทางเสียงที่พกพาไปได้โดยเฉพาะในรถติดเนี่ยหรือว่าฟังรายการนี้มีลำโพงดีๆเครื่องเสียงดีๆนี่แจ๋วเลยนะครับดังนั้นวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมสองภาสกรวยวนะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของผมนะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่วันจันทร์หน้า เจ็ดโมงตรงทางช่องทางเดิมกับรายการ Monday Motivation by Action คูณสองสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านทำงานอย่างมีไฟมีพลังล้นเหลือแล้วก็สำเร็จแน่นอนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ